สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ วันอังคารแบบนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของทีมรักของเราเรือใบสีฟ้าไปพร้อมๆกัน สำหรับเนื้อหาข่าวในวันนี้นะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนว่า ไม่ได้มากมายนะฮะ ช่วงวันสองวันวันนี้เนี่ยจันทร์อังคารเนี่ยข่าวทีมรักของเรา ไม่ค่อยจะมีเลยเงียบๆนะแต่ว่าวันนี้ก็ยังพอมีบ้างนะครับ เป็นเรื่องราวของการอัปเดตตลาดรอบวันนั่นเองนะทั้งในส่วนขาเข้าขาออกแล้วก็ เรื่องติดตามสัญญายืมตัวของนักเตะดาวรุ่งของเราด้วยนะที่เชื่อมต่อกับข่าวของเมื่อวานนะวันนี้ก็มีมาอัปเดตกันรวมไปถึงข่าวอีกหนึ่งส่วนก็คือเรื่องของทางกูรูในประเทศอังกฤษที่เคยเป็นนักเตะอย่างอารันเชลเลอร์ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับแมนซิตี้เอาไว้น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวไป ติดตามพร้อมๆกันแล้วกันนะแล้วก็ยังมี Happy Birthday ด้วยนะครับ อดีตแข้งของเรือใบสีฟ้าอย่างรีรอยซาเน่นะฮะนี่เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้ ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ฮะกดแชร์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะกับข่าวแรกประจำวันนี้ นะครับ ข่าวซื้อขายขาเข้านั่นเองนะฮะที่เชื่อมโยงกับเรา ในวันนี้ก็หนีไม่พ้นคนนี้นะฮะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเขาบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยเชื่อมโยงนะฮะกับฮาแลนด์โดยให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์พวกเขารู้ว่าเรอัลมาดริดนะฮะอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งและดีกว่าในการคว้าตัวนักเตะคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า คุณค่าของสโมสรนะความยิ่งใหญ่ของสโมสรและในเรื่องการเงินและความพร้อมต่างๆนะซิตี้ทราบดีว่าเรอัลมาดริดนั้นถือไพ่เหนือกว่าแต่ซิตี้นั้นก็ยังต้องการที่จะอยู่ในการแข่งขันในการคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะจนจบเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ ทางสื่ออย่าง The Atlantic เนี่ยก็ให้ detail บอกว่าการเงินของแมนซิตี้นั้นก็พร้อมเหมือนกันนะในการที่จะทุ่มคว้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะพร้อมไม่ต่างกับเรอัลมาดริดเลยนะครับแต่อาจจะเป็นเรื่องของ ภาพลักษณ์สโมสรหรือเปล่าหรือค่าความยิ่งใหญ่ นะฮะในอดีตอันนี้แล้วแต่ คนจะมองแล้วแต่นักเตะจะให้คุณค่านะครับแต่ว่าผมคิดว่าในส่วนตัวผมเนาะก็มันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งก็ได้ในในการที่นักเตะจะเลือกทีมนะฮะอันนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็อยู่ที่ความสมัครใจความชอบของนักเตะด้วยนะว่าเขาอยากจะลงเอยกับทีมไหนอันนี้ก็ถ้าเลือกทีมไหนก็เป็นสิทธิ์ของนักเตะ นะครับแต่ว่าซิตี้ก็จะสู้ให้ถึงที่สุดแหละในการคว้าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์มาให้ได้นะครับก็ต้องรอติดตามกันไปในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว ใครจะได้ลายเซ็นนักเตะคนนี้ไปครอบครองนะฮะ ในส่วนของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์อีกหนึ่งกองหน้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรามาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมา แฮร์รี่เคนนะฮะสื่ออย่าง The Athletic ก็ให้ความคิดเห็นไว้เหมือนกันในส่วนของอุปสรรคในการที่แมนซิตี้จะคว้าแฮร์รี่เคนในซัมเมอร์หน้านะครับเขาบอกว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนหากยังสนใจอยู่นะครับเขาบอกว่าตอนนี้แฮร์รี่เคนนั้น มีความสุขนะครับมีปีที่มีความสุขกับท็อตแนมในการ เล่นภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอันโตนิโอคอนเต้นะครับนี่ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งแล้วก็สำคัญด้วยในเมื่อนักเตะเขาแฮปปี้มีความสุขนะครับอยู่กับทีมก็ยากที่จะไปดึงตัวเขาออกมานะครับจริงๆเป็นโอกาสที่ดีของซิตี้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคในเรื่องของบอร์ดบริหารฝั่งท็อตแนมนะครับที่พยายามจะไม่ขายแฮร์รี่เคนให้พอเวลาล่วงเลยไป นะฮะมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตอนนี้นักเตะก็มีความสุขนะผมรู้สึกว่าเขามีความสุขกับบทบาทในทีมของเขาภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะแล้วก็ ถึงแม้ว่า ซิตี้นะฮะจะให้ความสนใจอยู่หรือไม่ก็ตามแต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่าซิตี้เองก็อาจจะไม่ได้ให้ความสนใจแฮร์รี่เคนเต็มร้อยแล้วนะครับน่าจะมุ่งเป้าไปที่คนอื่นมากกว่าอย่างเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับผมคิดว่าซิตี้ มุ่งเน้นฮาแลนด์มากกว่าแฮร์รี่เคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกรองๆไปเลยนะครับเผลอๆวลาโฮวิชหรือว่าคนอื่นๆอาจจะมีภาษีดีกว่าด้วยซ้ำในซัมเมอร์หน้าเนื่องจากตอนนี้แฮร์รี่เคนก็ อายุอานามเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็น่าจะเป็นตัวเลือกรองๆลงมาสำหรับทางเลือกกองหน้าของแมนซิตี้ในตลาดซัมเมอร์หน้านั่นเอง นะครับสำหรับ อีกขาหนึ่งนะฮะขาออกนะครับก็เป็นเรื่องของทาง ดาวรุ่งของเรานะฮะแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงกับข่าวเมื่อวานด้วยในเรื่องของสัญญายืมตัวกับทาง อันเดอร์เลชนะครับคนนี้ก็คือทางเทเลอร์ฮาร์วูดบิลลิสนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโต๊กซิตี้นะจริงๆเขายืมตัวกับ อันเดอร์เลชไปในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกนะครับแล้วก็พอตลาดหน้าหนาวเปิดก็มี โอกาสเปิดกว้างในการย้ายทีมแบบยืมตัวอีกเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นตอนนี้คาดว่าสโต๊กซิตี้นะฮะ คิดว่าตอนนี้กำลังเจรจาการลงนาม ยืมตัวเทเลอร์ฮาร์วูดบิลลิสประกันหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ แล้วก็คาดว่าในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะจะมีการตรวจร่างกายเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งน่าจะเกิดในวันที่ สิบเอ็ด นี้แหละนะครับ ตามเวลาประเทศไทย นะฮะ ก็เป็นการรายงานมาจากจอห์นเพอร์ซี่ นะครับ ในสื่ออย่างเทเลกราฟนั่นเองนะฮะ อัปเดตอีกนิดนึงมาจากสจวตเบรนเนนนะครับ เกี่ยวกับเทเลอร์ฮาร์วูดบิลลิสเหมือนกัน สจวตเบรนเนนเป็นนักข่าวของทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยฮาร์วูดบิลลิสพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับสโต๊กจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เลย นักเตะวัย สิบเก้า ปี รายนี้คาดว่าจะ ทำการเจรจาแล้วก็ลงนามเสร็จสิ้นภายในวันนี้นะครับ หรือว่าพรุ่งนี้เช้า แล้วก็พร้อมที่จะแข่งขัน นะฮะให้กับทางสโต๊กซิตี้ นะครับ โดยวันนี้เนี่ยสโต๊กมีทีมแพทย์นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะตรวจร่างกายกับ ฮาร์วูดบิลลิสแล้วตรงกับทาง อีกสื่อหนึ่งอย่างเทเลกราฟอย่างจอห์นเพอร์ซี่ที่รายงานเลย นะครับ ก็ นั่นแหละ ตามนั้นนะครับ ก็ขอให้น้องโชคดีแล้วกัน นะฮะ ก็ซื้อไปไม่ซื้อไปสิยืมตัวไปก็ขอให้ฟอร์มดีนะครับ แล้วก็ เรียกฟอร์มเก่งให้เข้าตาสตาฟแมนซิตี้แล้วกัน นะฮะ ในฤดูกาลอนาคตข้างหน้าเนี่ย ก็น่าจะได้กลับมาเป็นกำลังหลักให้กับทีม นะ ผมคิดว่า ดูทรงแล้วก็หน่วยก้านดีนะฮะ ดูรูปร่างดีนะครับ ก็อาจจะมีแววในทีมเอติฮัดสเตเดียมก็ได้ นะครับ แล้วก็หวังว่าสโต๊กซิตี้เนี่ยยืมตัวไปใช้งานก็น่าจะมีประโยชน์กับสโต๊กไม่มากก็น้อยเลยฮะสำหรับเด็กซิตี้คนนี้ผมว่าเด็กซิตี้หลายๆคนนะมีของหมดอะนะไม่ว่าใครจะยืมตัวไปก็น่าจะให้ผลตอบรับที่ดี นะครับ โชคดีฮะฮาร์วูดบิลลิสสู้ๆ เรื่องต่อมานะครับ จบเรื่องตลาดซื้อขายกันไปนะบอกแล้วว่าข่าวไม่เยอะนะฮะช่วงวันสองวันนี้บอกเลยว่าตลาดซิตี้เงียบมาก ข่าวซิตี้เงียบมากนะฮะ อันนี้เป็น ความคิดเห็นที่น่าสนใจของกูรูอย่างอลันเชียเรอร์นะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่ออย่าง Daily Mail นะครับเรื่องสถานะของ แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเขาก็ได้พูดถึงแมนซิตี้เอาไว้แบบนี้นะเขาบอกว่าก่อนเริ่มจะก่อนจะเริ่มฤดูกาลนี้เนี่ยผมเคยพูดว่าเชลซีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ลีกนะแต่ตอนนี้เนี่ยผม เริ่มไม่มั่นใจแล้วแล้วก็มีข้อสงสัยอย่างมากเลยอลันเชียเรอร์กล่าวต่อว่าแมนซิตี้เนี่ยดำเนินเส้นทางของตัวเองไปอย่างไม่หยุดยั้งและเป๊ปก็น่าทึ่งมากๆวิธีที่เขาคอยเจาะลึกผลการแข่งขันและดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดจากผู้เล่นเหล่านั้นทั้งหมดมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆผู้เล่นทุกคนเป็นผู้เล่นที่ดีทุกคนต้องการลงเล่นในทุกสัปดาห์เขาจัดการกับระบบแล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างมหาศาลนี้ได้อย่างดีมากๆนะครับดังนั้นผมอาจจะต้องบอกว่าแมนซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และผมไม่คิดว่าจะมีใครที่เอาชนะเขาได้แล้วในตอนนี้ นะครับก็อลันเชียเรอร์ฟันแบบฉับเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจบแล้วนะมันจบเกมไปแล้วนะฮะแมนซิตี้เข้าวินเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าแฟนๆซิตี้หลายคนค่อนข้างจะมั่นใจแล้วแหละนะครับว่าทีมรักของเราในปีนี้จะคว้าแชมป์ลีกได้อย่างแน่นอนแล้วนะครับถึงไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้ผมก็ให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะแต่ว่าถ้าชนะเชลซีในวันเสาร์นี้อีกผมคิดว่ามันก็เกือบจะร้อยแล้วนะประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ได้แล้ว นะเพราะทิ้งห่างเชลซีถึง สิบสาม แต้ม โดยที่แข่งเท่ากัน นะฮะก็ตามนั้นนะครับ ก็เป็นปีกปีนึงแล้วกันนะที่แฟนๆเรือใบก็จะยิ้มมีความสุขนะครับเพราะว่าสามารถป้องกันแชมป์ได้นั่นเองนะครับรอดูกันยาวๆต่อไปแล้วกันนะฮะถามว่าช่องว่างมันเยอะไหมก็เยอะแต่ว่า ลูกฟุตบอลนะอะไรก็เกิดขึ้นได้รอดูกันไปยาวๆจนถึงท้ายฤดูกาลสิ้นสุดฤดูกาลแล้วเราค่อยมาเฮพร้อมกันแล้วกันนะครับตอนถึงเวลานั้น นะฮะโอเคเรื่องต่อมา Happy Birthday ให้กับอดีตนักเตะของเราคนนี้หน่อยแล้วกันริรอยซาเน่นะครับวันนี้ก็เป็น วัน คล้ายวันเกิดของเขานะฮะครบรอบน่าจะยี่สิบหกปี นะฮะยี่สิบหกปีของทางริรอยซาเน่ นะครับก็ขอให้ซาเน่มีแต่ความสุขนะครับแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะฮะแล้วก็มีฟอร์มที่ดีในการลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิก นะครับก็อย่างน้อยก็มีช่วงเวลาดีร่วมกันกับเรือใบสีฟ้าเรานะแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆหลายๆคนนะฮะจากกันด้วยดีนะครับก็ขอให้เขามีความสุข ประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข่งที่เหลือของเขาแล้วกันครับ นะฮะอายุก็ยังไม่เยอะเลยนะยี่สิบหกเองนะฮะวันนี้อาจจะหวนกลับมาลงเรืออีกหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่แต่ว่าผมว่าน่าจะยากนะฮะน่าจะยากก็ได้ นะครับสำหรับลีรอยซาเน่นะครับมาฝากกันนิดนึงแล้วกันลงสนามให้แมนซิตี้ไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกมนะฮะแล้วก็เก็บชนะได้ถึงเก้าสิบแปดเกมที่เขาลงเล่นนะซัดไปสามสิบเก้าประตูกับสี่สิบสองแอสซิสต์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยลีกคัพสองสมัยคอมมูนิตี้ชิลด์สองสมัยนะครับแล้วก็เป็น พรีเมียร์ลีก Player of the Month หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ได้ พี เอฟ เอ แล้วน่าจะเป็น Youth ไหม Youth Player of the Year นะครับเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับหนึ่งครั้งด้วยสำหรับริรอยซาเน่ นะฮะสำหรับ สถิติต่างๆที่เขาทำให้กับแมนซิตี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้ายังอยู่กับแมนซิตี้นี่ผมบอกว่าปังแบบปังมากๆแน่ๆนะเพราะเพราะแววเขาดีมากๆตอนที่เราขายไปให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกตอนนั้นเขากำลังพีคมากๆเลย นะก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นวิถีทางทางฟุตบอลนะครับที่เข้าใจได้และนี่ก็เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าววันนี้ใน Channel TCityzens ของตะจบลงแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย